สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่อง Armmaxvelx สาม นะครับวันนี้ผมก็จะมาพามาดูช็อตแจ้งเกิดของ PTE.RATCHA นะครับผมเอ้ยหรือว่าจะเรียก PTE.RATCHA ไม่ได้แล้วนะครับผมต่อไปเนี่ยอาจจะต้องเรียกเป็น Falcon รัชชาหรือว่าเป็น Falcon Potato นะครับก็ต้องมารอดูกันว่าเขาจะใช้ชื่อไหนนะ ก็มาดูเกมแจ้งเกิดของรัชชากันเลยนะครับผมทำไมผมถึงเรียกว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมแจ้งเกิดของรัชชานะผมจริงๆเนี่ย PTE.RATCHA นะครับผมหรือ Falcon รัชชานะเขาก็เล่นดีมาตั้งแต่แมตช์ก่อนหน้านี้แล้วนะผมแต่อันนี้เป็นรอบชิงเลยนะคือคนที่จะเล่นออกในรอบชิงได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นคนที่น่าจะต้องมีประสบการณ์สูงนะผมฝีมือนี่ก็ต้องระดับแนวแนวหน้าของประเทศไทยเลยนะ ก็ PTE.RATCHA เกมนี้นะผมเหมือนจะมีไฟปะทะต้นเกมกับท็อปสตาร์นะก็ถือว่าเป็นทีมใหญ่อีกทีมหนึ่งนะครับท็อปสตาร์แต่ PTE ตอนนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นทีมที่น่าจับตามองเป็นอันดับต้นๆมากเลยนะผมเพราะว่าถ้าใครได้ดูห้องซ้อมของเอ่อห้องซ้อมของใครนะพี่เป๊ปนะครับผมก็จะเป็นห้องซ้อมที่ดีที่สุดในประเทศไทยแล้วครับตอนนี้เพราะว่ามีแต่ทีมใหญ่ๆทีมแบบฟอร์มยักษ์อย่างบุรีรัมย์ฟาลคอน เอ จี อะไรอย่างนี้ไปลงเต็มเลยนะครับผมหรือว่าจะเป็น Infinity ในตอนนี้ที่มีสมิงอยู่นะครับก็เป็นทีมใหญ่ที่ย้ายจาก Reverse Red มา Infinity ถ้า พูดผิดก็ขออภัยด้วยครับถ้าไม่ใช่ Infinity นะ ตอนนี้ผมก็จะเน้นไปที่ PTE เป็นที่พิเศษเลยนะครับผมโดยเฉพาะรัชชาเพราะว่าเขาแจ้งเกิดในเกมนี้อย่างที่ผมได้บอกไปคือเขาเล่นดีมากๆเลยจริงๆไม่ได้มาเพิ่งมาแจ้งเกิดในช็อตนี้นะครับเขาแจ้งเกิดในหลายๆช็อตแล้วแต่แค่ว่าช็อตนี้เนี่ยมันคือแบบช็อตที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเห็นมานะครับผมผมจะทำคลิปตั้งแต่เอ่อ PTE.RATCHA เล่นในรอบปกติแล้วนะผมในรอบก่อนที่จะมาเข้าชิงนะครับ อันนี้ก็เข้าชิงชิงตั๋วเอาซีสปริงไปที่ เอ จี ได้เป็นแชมป์นะ คือผมก็บอกได้เลยนะว่าถ้าไม่เอารัชชาไปนี่ผมแอบเสียดายมากเลยนะคนที่มีฝีมือระดับนี้แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เข้ารอบไปเล่นในซีสปริงนะผมหรือว่าเป็นรายการของเอเชียนะ ก็ว้าวๆนะผมที่เราเห็นกันนี้ก็เป็นทีมยักษ์ใหญ่ทีมหนึ่งนะครับว้าวๆแต่สังกัดเขาน่าจะเพิ่งทำนะเพราะว่าผมเพิ่งเคยเห็นว้าวๆเหมือนกันแต่ ทำไมผมถึงรู้ว่าเป็นสังกัดใหญ่นะครับเพราะว่าจากที่ลงการซ้อมในห้องพี่เป๊ปเนี่ยถือว่าเป็นทีมหนึ่งที่เล่นได้ดีเลยนะผมแถมยังมีผู้เล่นเก่าๆอย่างแคสเปอร์มาริลาเนี่ยอย่างนี้นะผมที่เคยอยู่ทีมแบบทีมใหญ่ๆมาก่อนนะ แล้วก็มีการเปิดดาวมาจากมาริลาอันนี้ผมจะพยายามไม่ผมจะพยายามข้ามเลยนะครับผมเออ ก็จะเป็นทีมอีกทีมหนึ่งที่น่าจับตามองเหมือนกันนะครับผมมองว่าเออทีมไหนที่เคยซ้อมในห้องซ้อมพี่เป๊ปเยอะๆเนี่ยถือว่าก็เป็นทีมที่เก่งในระดับหนึ่งเพราะว่าทีมถ้าทีมไม่มีเงินจริงๆหรือว่าทีมไม่มีทุนที่จะเอามาลงห้องพี่เป๊ปจริงๆเนี่ยก็คือแบบมันก็ดูไม่ใช่ทีมใหญ่แล้วมันดูเป็นทีมเล็กแต่พอแบบ เขาเอาทีมทีมสมมติว่าทีมผมนะไปลงห้องพี่เป๊ปอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าทีมผมก็ต้องมีแบบมีสปงมีสปอนแสดงว่าทีมมันก็ต้องเก่งในระดับที่ว่าจ่ายเงินเดือนไหวนะครับ แค่แบบมาลงห้องพี่เป๊ปวันละร้อยนี่ก็คงแบบมันก็จ่ายไม่ยากหรอกผมดูจากทรงนะทีมพวกนั้นเขาก็คงจะจ่ายเงินเดือนนักแข่งได้สบายนะครับ อย่าง จี ที ไนน์ แบบนี้นะครับก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่น่าจับตามองเหมือนกันครับ จี ที ไนน์ นี่ก็ทีมใหม่นะแต่ line up ผู้เล่นเนี่ยอาจจะเคยเห็นกันมาบ้างครับผ่านๆตานะ เจ วี ครับผม นี่นะครับ เจ วี The Bard นะครับผมก็ The Bard ก็กลับมาอยู่ เจ วี นะครับ หลังจากที่ไป เอ จี มานะครับแล้วเหมือนจะไม่ work นะเขาถึงย้ายกลับมาเป็น เจ วี เหมือนเดิมครับแต่ The Bard นี่ก็โชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างสุดเหมือนกันครับในรอบชิงนะแล้วก็ในรอบเออก่อนหน้านี้ก็โชว์ฟอร์มได้ดีเหมือนกันครับสำหรับตัวชัดหน้าอย่าง The Bard คือสำหรับใครที่ชอบทีมไหนนะครับสามารถเมนได้นะไม่ว่าจะเป็นทีมหน้าเก่าหน้าใหม่นะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับใครที่ชอบคลิปผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับผมก็ เจ วี ก็ปิด elim ไปอันนี้ก็คือจริงๆ เจ วี ก็มีสิทธิ์ลุ้นเป็น candidate ในการลุ้นแชมป์อยู่เหมือนกันนะครับในตานี้ไม่แน่ใจว่าหลังจากจบตานี้ไปหรือเปล่าครับที่คะแนนเขาจะถึงแปดสิบคะแนนนะ แต่คือสำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปดูคลิปนะครับผมว่า เอ จี Global เนี่ยแชมป์ได้ยังไงนะก็สามารถย้อนไปดูคลิปก่อนหน้านี้คือผมทำเอาไว้แล้วนะครับผมแต่ตานี้อย่างที่บอกครับว่าผมจะมาเน้น PTE.RATCHA เป็นหลักนะ ก็ขอตัดข้ามมาที่ช็อต เอ จี fight ปะทะกับตี้บลูนะครับผมตี้บลูนี่ผมบอกได้เลยนะว่าเป็นอีกตี้หนึ่งนะครับผมที่เล่นในห้องซ้อมของพี่เป๊ปได้แบบค่อนข้างโหดสามารถปะทะหรือว่า fight กับตี้ใหญ่ๆได้หลายๆตี้เลยนะครับตี้นี้นะคือชนได้ทุกตี้นะครับตี้บลูนะ ผมมองว่าตี้เขาก็ไม่นิ่มนะครับผมเป็นตี้อีกตี้หนึ่งที่แข็งเลยแต่ว่าเหมือนมีการล่นถอยไปแล้วครับจังหวะนี้แล้ว เอ จี จะไล่หรือเปล่าครับอันนี้เหมือนจะเป็นเมืองของ เอ จี นะ เอ จี เสียไปหนึ่งครับเหมือนจะมีคนตกค้างไว้อยู่หรือเปล่าสำหรับบลูครับมีคนอยู่ในบ้านหนึ่งคนนะดิวก็น่าจะเรียกเพื่อนแล้วนะผมเพราะว่าตี้บลูเนี่ยเหมือนคนอื่นถอยไปหมดแล้วนะครับแล้ว เอ จี มีการดึงเพื่อนกลับมาแล้วนะ เหมือนบลูนะครับยังทิ้งเพื่อนไว้หนึ่งคนแหละแต่ว่าคนนี้น่าจะไม่รอดนะครับถึงจะเล่นเป็น เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะแล้วจังหวะนี้มีเกินมีเกินอะไรของกู <laughs> ขอไปนะครับมีการเปิดโดนเช็คนะเพื่อความชัวร์นะครับผมผมคิดว่าบาร์ร้อยก็คงได้ยินแหละเสียงจากข้างบนบ้านนะครับ ก็ใครที่ยังไม่ได้ไปดูคลิปพี่เอ็กนะครับผมสามารถไปดูคลิปพี่เอ็กได้เหมือนกันนะที่เขาสัมภาษณ์นะว่า เอ จี เนี่ยเออเวลาตอนได้แชมป์นะครับรู้สึกยังไงแล้วตอนนี้เนี่ยเหมือนจะมีการดึงตัวอย่างคาราเมลกลับมาแล้วนะครับ เอ จี คาราเมลนะคือที่ดึงกลับมาเนี่ยผมก็รู้อยู่แล้วแหละว่าเขาดึงกลับมาเพราะอะไรนะจริงๆมีให้เลือกตัวเลือกสองตัวนะครับผมระหว่าง เอ จี คาราเมลกับ เอ จี Stop นะครับผมคือจริงๆเนี่ยทำไมเขาถึงเลือก เอ จี คาราเมลแทนที่จะเป็น เอ จี Stop นะครับผม เอ จี Stop เนี่ยจริงๆนะครับเออเขาเหมือนจะโยกได้แค่สอง สองตำแหน่งนะก็จะเป็นตำแหน่ง support แล้วก็จะเป็นตำแหน่งอย่างตัวหน้าหรือว่า charger นะครับสำหรับ Stop นะแต่ว่า เอ จี คาราเมลเนี่ยผมคิดว่านะครับในความคิดเห็นส่วนตัวของผมคิดว่า เอ จี คาราเมลเนี่ยหนึ่งเลยประสบการณ์เยอะกว่านะครับผมคือใน patch การแข่งนี้นะครับอย่างที่พี่เอ็กบอกนะครับว่าประสบการณ์เนี่ยสำคัญมากเลยนะครับผมแล้ว เอ จี คาราเมลเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ประสบการณ์แบบช่ำชองมากๆเลยนะผมเราจะได้เห็น เอ จี คาราเมลชื่อนี้ในหลายๆการแข่งนะครับอย่างล่าสุดพี่แกก็ยังไม่ได้เลิกแข่งนะครับไปแข่งอย่างเอ่อตั้งทีมเองเป็นทีมไททานิกนะครับผม ถ้าชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ น่าจะตั้งชื่อทีมเป็น clan ตัวเองเลยนะผมแล้วก็สามารถคว้าแชมป์ในรายการกานิเย่มาได้นะผมแล้วคาราเมลเนี่ยยังสามารถจริงๆอ่ะตำแหน่งเก่าแกเคยเป็นตำแหน่ง snipe นะผมแข่งรายการกานิเย่ที่ได้แชมป์มาก็น่าจะเล่นตำแหน่ง snipe นะครับคือพี่แกโยกได้สามตำแหน่งเลยนะเอาจริงๆไม่ว่าจะเป็น sup ระเบิดหรือว่า snipe นะครับผมคิดว่าคาราเมลก็ต้องเล่น sup ได้นะ คือคาราเมลเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่าว่าสมมติว่าแบบใครสักคนแข่งไม่ได้คือคาราเมลสามารถแทนตำแหน่งนั้นได้เลยนะครับ คือแบบสามารถช่วยงานได้หลาย ๆ อย่าง ถึงจะเป็น analysis หรือว่าอะไรด้วยนะครับ นักวิเคราะห์นะคาราเมลอาจจะช่วยพี่เอกในด้านนี้ได้ด้วยถือว่าเป็นแบบคนบุคคลที่มีประโยชน์มากต่อทีมนะครับคาราเมลต่อให้เขาไม่ได้ลงเขาก็คือมีประโยชน์สุด ๆ แล้วผมว่า เหมือนเอามาเติมเต็มในส่วนนี้ได้แบบเต็มที่เลยสำหรับตำแหน่งสำรองคาราเมลนะ ก็ตัดมาว้าวๆเหมือนจะอยู่ใกล้ๆกับ PTE เหมือนกันนะครับ PTE PTE เนี่ยเป็นตี้ที่แบบผมบอกได้เลยชนกับตี้ใหญ่ๆ แม่งชนได้ทุกตี้นะครับ ผมนึกว่าแบบเป็นตี้ยืนลีกมานานมากแล้วนะ PTE เนี่ย แต่จริงๆเพิ่งเข้าวงการแต่เป็นอีกตี้หนึ่งที่แบบโอ้โห fight โคตรแข็ง แข็งแบบแข็งจริง ๆอ่ะผมนึกว่าแบบเออเป็นบุรีรัมย์ร่างแยกอ่ะ ว้าวว้าวว่าผมมันจะต้องชนกับ PTE แข็งมากจริง ๆ นะผมโอ้โหแค่รัชชาคนเดียวนี่ก็กินขาดแล้วอ่ะ คือโอ้โห ผมจำผู้เล่น PTE ได้นะ มีรัชชา มีเซนวัน มีใครวะ เออกูจำได้แค่รัชชากับเซนวันที่เหลือก็ขอโทษด้วยครับ <laughs> จำไม่ได้อะเออเพราะว่าสองคนนี้มันเด่นจริงๆนะเซนเอสวันกับรัชชาเนี่ยเออกูลืมโดนบูได้ไงเนี่ย เฮ้ยเออมีโดนบูนะครับ แล้วแต่อีวานนี่ผมไม่คุ้นนะ จริง ๆ ผมจำได้สามคนนะครับ มีรัชชาเซนเอ็นวันแล้วก็โดนโดนเอ็กทูนะครับ หรือโดนบูนะ โดนบูนี่แกก็เล่นตำแหน่งระเบิดมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับผม แต่ทำไม ตอนนี้แกเปลี่ยนมาเล่นสายจูง ผมก็งงนะทั้งที่ตำแหน่งแกมันก็ขึ้นเป็นตำแหน่งระเบิดนะครับ PTE อันนี้อ้าว PTE อีวานนะผมเล่นเป็นตำแหน่งอย่างระเบิดนะครับ แล้วจบไปแล้วสำหรับ ตี้ของบลูนะครับ เจ วี บอกได้เลยรายการนี้ เจ วี ก็เอาครับ ผมคิดว่าเมนหลักๆในรายการนี้ที่จะได้แชมป์เลยนะ จะเป็นเอ่อ เจ วี เจ วี PTE แล้วก็ เอ จี นะผมผมคิดว่าไม่สามตี้นี้ก็คงจะเป็นตี้อื่นไปไม่ได้ ผมคิดว่ามันจะฉีกไปนะ ถ้าเป็นตี้อื่นอ่ะ ผมก็คิดภาพไม่ออกเหมือนกันว่าถ้าตี้อื่นเป็นแชมป์มันจะเป็นยังไง แต่ PTE กับ เอ จี เนี่ยได้ตีกันสุดๆแล้วครับ ผมว่าสองตี้เนี้ยโอ้โหมีเป็นคันดิเดตลุ้นแชมป์ที่แบบน่าลุ้นที่สุดแล้ว แล้วยังไง เจ วี เจ วี ตานี้กดไป สิบสาม elim ครับ โหและสไนอย่างปอป้อครับสไนอย่างปอปอนะ จริงๆ ปอปอน่าจะเคยอยู่ทวิสเต็ดไมล์เก่านะครับปอปอนะ ถ้าเรียกผิดก็ขออภัยนะครับ เป็นทวิสเต็ดไมล์เก่า แล้วเหมือนจะกดมาจังหวะนี้ครับของดูไบก็ทุกคนที่ดูคลิปผมเนี่ยก็สามารถศึกษาการเล่นของนักแข่งได้นะว่าเขามีการยึด position ยังไง มีการ fight ยังไง มีการตียังไง มีการเข้าทำยังไงครับ เหมือน PTE เนี่ยเล่นอมหมอกอย่างนี้เนี่ยเสียเปรียบนะครับผมมีโอกาสที่วาวาวจะดักวงได้ครับ แล้วก็ถึงไม่ตีกับวาวาวก็อาจจะโดนตี้อื่นดักวงได้อยู่ดีครับสำหรับ PTE เริ่ม โดดลงมาแล้วครับสำหรับอีวานแต่เสียเลือดเยอะเหมือนกันครับแล้วยาเนี่ยดูไม่ค่อยจะมีเนี่ยนะครับเนี่ยดูอย่างโดนบูนะมียาแค่สามกล่องนะครับ รัชชาสไลด์มาแล้วครับตัว main หลักรัชชานี่โอ้โหรัชชาหรือรัชเชอร์ครับรัชเชอร์นี่ก็เป็นตำแหน่งตัวหน้านะครับชื่อนี่คล้องกันมากแล้วยังไงโอ้โหรัชชาเนี่ยตัวหน้าต้องเล่นให้ได้อย่างนี้นะครับมาเปิดดาวของทางด้านของวาวได้ก่อนเลยนะครับรัชชา แล้วรัชชาเนี่ยเห็นป่ะเวลาเล่นเนี่ยคือเขารอเพื่อนมาเติมตลอดเวลานะครับเขาไม่ได้แบบเข้ามั่วๆนะ จังหวะเมื่อกี้คือเขามั่นใจนะครับต่อให้เขาสไลด์ไปได้เขาก็มีเพื่อนมาเติมได้อยู่ดีนะครับสำหรับรัชชาคือเขาไม่ได้เข้าสุ่มสี่สุ่มห้านะครับจังหวะเมื่อกี้นะ เขาก็ต้องไว้ใจเพื่อนในระดับหนึ่งแล้วจริงๆ พี ดี อี ถ้าจังหวะนี้ไม่มาเสียนะครับข้างในตีกันเองเนี่ย พี ดี อี ผมบอกเลยว่าไม่ต้องพึ่งรัชชาคนเดียวก็ได้นะครับตอนนี้จะแชมป์สบายมากถ้าข้างในตีกันเนี่ย เจ วี ก็เปิดปะทะกับทางด้านของเอออันนี้ตีอะไรเนี่ย เอ ที นะครับอ๋ออาร์เทมิสนะอาร์เทมิส บูตี้บุรีรัมย์ก็เคยบอกนะครับว่าอาร์เทมิสเป็นอีกตี้หนึ่งนะครับที่โห fight แข็งมากอาร์เทมิสเนี่ย อันนี้ผมไม่ได้บอกนะบูบุรีรัมย์บอกเองเลยว่าเป็นอีกทีมหนึ่งที่ค่อนข้างน่ากลัวนะครับ แล้ว จี ที ไนน์ ครับผม จี ที ไนน์ นี่ผมมองว่าผ่านเข้ามารอบชิงได้นี่ก็สุดยอดแล้ว จี ที ไนน์ อ่ะเพราะตัวผู้เล่นแต่ละคนนี่ผมไม่คุ้นเลยนะครับ ทั้งซอมซอมบี้นะครับผมทั้งอีเลสทั้งอนุสิทธิ์ทั้งคอมจังเนี่ยผมไม่รู้จักเลยนะครับ แต่ว่าเป็น line up ที่สามารถผ่านเข้ารอบชิงมาได้ครับ ผมก็เอาใจเชียร์ต่อไปนะครับผม ก็ในอนาคตก็หวังว่าตี้ของผมนะหรือว่า Maxwell นะครับจะสามารถเข้ามารอบชิงแบบนี้ได้นะ โหแล้วล่วงไปแล้วครับอย่างลองกองครับ จังหวะนี้เพื่อนน่าจะต้องรีบไปรีหรือเปล่าแล้วปล่อยเพื่อนไว้อย่างนั้นแสดงว่ามีที่ชุบตัวเองครับ แล้ว เจ วี เนี่ยตานี้ผมมองว่าน่าจะแชมป์ได้เลยนะครับผมเพราะว่า on fire มาก แล้วเนี่ยโอ้โห พี ดี อี นะครับผมมองว่ายึด position ได้ดีนะครับผมแต่ว่าโล่งไปหน่อยนะจังหวะนี้ถ้าเขาไม่รีบมาชิดตรงกำแพงเนี่ยคือเล่นยากนะครับสำหรับ พี ดี อี แล้วตีข้างในมีการบวกกันสองตีพร้อมกันนะครับผมผมมองว่าถ้า พี ดี เนี่ยเข้า fight ผมมองว่าถ้า พี ดี เข้าวงจังหวะนี้ยังไงก็เข้าได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่ามีการ fight กันถึงสองตีเลยนะ แต่ว่าจังหวะนี้เหมือนมาพลาด down กันหมดเลย down สามเลยนะผม พี ดี เหลือรัชชาคนเดียวครับ แล้ว เจ วี เจ วี ก็มาพลาดครับจาก on fire แรกๆเหลือคนเดียวตอนนี้เหลืออาร์ทิมิสสี่เต็มตี้เลยนะครับผมอาร์ทิมิสก็คือมี candidate ลุ้นแชมป์ในตานี้สูงมากเลยนะครับ สำหรับอาร์ทิมิส และอาร์ทิมิสเจอเป็นทางด้านของใครครับผมอาร์ทิมิสจังหวะนี้ fight กันนัวมากจบไปแล้วครับสำหรับทางด้านของตี้ เจ วี ที่เหลือคนสุดท้ายเมื่อกี้นี้ แล้วจังหวะนี้เนี่ยเหมือนเขาจะคิดว่าเป็น fight สี่สี่กันแล้วนะครับ แต่เขาคงคิดอย่างนั้นไม่ได้หรอกเพราะว่ามันเหลือสิบเอ็ดคนนะครับแต่จริงๆตอน fight จริงๆเขาคงไม่ได้ดูคนหรอกเขาก็คงโฟกัสในเกมกันมากกว่านะครับตอนนี้ ยังไงครับโอ้โหแล้วเรียบร้อย จี ที ไนน์ จบไปแล้วครับ ตอนนี้อาร์ทิมิสต้องตีกับตีด้านนอกนะครับผมถ้า fight ชนะเนี่ยผมบอกได้เลยนะว่ารัชชาเนี่ยเล่นยากแล้วครับตอนนี้โอ้โหดูเปอร์เซ็นต์นะครับรัชชาเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์แชมป์แค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะผมนอนอยู่ตรงนี้ตอนนั้นผมก็คิดว่าเออคงจะเป็นตี้ที่ได้น่าจะได้ที่สองไม่ก็ที่สามนะครับสำหรับ พี ดี รัชชานะตอนนั้นน่ะ แล้วมีตี้อย่างเติร์กนะผมคุมไฟด้านนอกอยู่ครับ แล้วนัวกันแล้วครับ ตอนนี้ระหว่างเติร์กกับ เอ ที นะครับผมแล้วเหมือน เอ ที เนี่ยน่าจะไปพลาดน็อกก่อนนี่ครับ เอ ที เพราะว่าถ้าไม่ไปไม่ไปพลาดน็อกก่อนนะครับ fight มันจะไม่เสียหายหลายแสนขนาดนี้ แล้วไปพลาดน็อกสองครับผมสำหรับอาร์เทมิสนะ ตอนนี้คือพลาดแล้วรัชชาเนี่ยเข้า timing ได้สวยมากเลยครับจจังหวะที่เขาน็อกสองแล้วรัชชาเก็บไปหนึ่งครับ จังหวะนี้บอกได้เลยว่า ว่าเป็นจังหวะที่หนึ่ง vs เจ็ด ของจริงของรัชชาครับ จริงๆเนี่ยพี่แกแอบมาหลอยก่อนหน้านี้อีกนะ แต่แค่เราไม่ทันได้สังเกตนะครับผม แล้วจังหวะนี้เนี่ยโอ้โหสไลด์มาเปิดหัวเลยครับโอ้โหเป็นช็อตที่เวอร์มากของรัชชานะครับ ผมบอกได้เลยนะว่าทีมไหนที่ได้ไปนี่คือโคตรโชคดีนะครับสำหรับ พี ดี รัชชา แล้วก็เป็นจริง ๆ ก็รู้กันแล้วนะครับ หลาย ๆ คนก็คงรู้กันแล้วว่าเป็นฟ a ลคอนนะสามารถดึง พี ดี รัชชาไว้ได้ตอนนี้ก็จะน่าจะเป็นฟ a ลคอนโปเตโต้นะครับโปเตเต้นะเอ้ยน่าจะเป็นโปเตโต้นี่แหละครับคือชื่อเก่าเขาคือชื่อโปเตโต้นะ แล้วปาละลาย ice wall มาจังหวะนี้หนึ่งหนึ่งตอนนี้รัชชาคือมือขึ้นมาก ๆ เลยนะครับผม บอกได้เลยว่าตอนนี้ใครก็เอาแกลงยากนะครับสำหรับรัชชาแล้วผมเห็นเปิดสเตฟฟี่แบบนี้มันลด damage ผมก็คิดว่ารัชชาก็คงจะชนะแหละเพราะว่าเปิดมาได้ก่อนเม็ดแรกด้วย แล้วจังหวะนี้ก็ปิดไปนะครับผมจบไปเลยนะครับสำหรับรัชชา สามารถคลัชจากหนึ่ง vs เจ็ด จนพาทีมคว้าแชมป์ไปได้คือแบบโอ้โห ผมนั่งดูในไลน์นี่แบบโอ้โหมึงสุดยอดอะมึงทำได้ยังไงวะหนึ่ง vs เจ็ด เลยนะเว้ยโอ้โห คือผมบอกได้เลยว่านะว่าถ้ารัชชาไม่ไม่ได้เข้าไปใน timing ที่ตรงนั้นเนี่ย เอ ที น็อกสองนะผมบอกได้เลยว่าโอกาสก็น่าจะยากเหมือนกันที่รัชชาจะเป็นแชมป์นะครับ แต่อันนี้คือมันเอื้อให้รัชชาด้วยนิดๆนะ แต่ที่เหลือเนี่ยเป็นฝีมือของรัชชาที่สามารถเอามาได้นะผม น้องๆก็ศึกษาเอาจากผู้เล่นที่แบบอยู่ในระดับสูงๆได้นะครับสำหรับใครที่อยากจะเป็นนักแข่งนะ อ่าสำหรับวันนี้ก็ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับใครชอบทีมใหม่ใครชอบทีมไหนก็ฝากเมนด้านล่างได้นะครับโอ้ยอะไรของกูวะใครชอบทีมไหนก็เมนด้านล่างได้นะครับผมคือ ห้า มีนานี้นะครับจะแข่งกันแล้วนะในรอบ SEA Spring นะครับผมอาจจะได้เห็น PTE รัชชามาโลดแล่นนะครับผมหรือว่าจะเป็นฟ a ลคอนรัชชามาโลดแล่นในงานแข่งนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม